สวัสดีครับ เกือบไปแล้วลืมเปิดไมค์ สวัสดีรายการเนาะ เอฟ ซี รายการจิบกาแฟคุยดาบทุกท่านนะครับ เพื่อนๆทุกท่าน อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะพบกับผม เอสุโขทัยหรือเอโขทัยนะครับ ก็ มาใน ฉากหลัง ใหม่เนาะไม่ใช่ฉากหลังใหม่ฉากหลังไม่ได้เหมือนเดิมเนาะไม่ได้มีป่าเขียวๆพอดีติดธุระเนาะมา ธุระที่ กรุงเทพเมื่อวันศุกร์นะครับก็เลยขี้เกียจกลับสุโขทัยละมีธุระด่วนก็เลย รอกลับทีเดียวนู่นเลยวันจันทร์อังคารเลยนะครับก็เลยอยู่ใน บ้านที่กรุงเทพนะครับใครเคยเข้ามา นั่งพูดคุยกันหรือมารับดาบที่กรุงเทพก็เคยน่าจะเคยเข้ามาเนาะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่บางทีคน จะนัดเจอที่กรุงเทพนี่ ยากมาก <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่นะครับส่วนมาก ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็จะอยู่แถวสุโขทัยมากกว่าบางทีก็บางอาทิตย์ก็ไป บ้านที่เชียงใหม่เนาะ ก็ เขาเรียกอะไรอะทำงานไป จิบกาแฟไปนะครับ แต่ชีวิตไม่ได้ชิวๆนะ <laughs> ชีวิต ก็เหมือนทุกๆคนเนาะทำมาหากินนะครับแต่ก็ดีนิดนึง เป็นอิสระนะครับ อ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็ สรุปแล้วลงตัวนะครับ ปีนี้จะมีจัดงานดาบของ ชุมนุมสัตตาเนาะอุตสาคเนเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยก็คือมีสองครั้งนะครับวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ เดือนหน้าเนี้ยนะพอดีเป็นงานด่วน จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราจัดงานกันประจำปีเนาะเดือนจะจัดทุกปีเนี่ย เดือนตุลาคมนะครับแล้วก็ พอดีมีทีมงานของทางประชาสัมพันธ์ของโลตัสเขามาเห็นแล้วเขา เห็นคุณค่าเนาะเขาก็เลยอยากให้ไปจัดแสดงในห้างเขาแต่เป็น ห้างที่ ระยองเนาะอำเภอแกลงระยองนะครับก็ออกจากระยองไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลนะครับ ใครที่ อยากไปชมศาสตราวุธวันเสาร์อาทิตย์ว่างๆจะไปเที่ยวทะเล หรือไป พักผ่อนก็เลยไปชมได้นะครับก็มี จัดงานเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ออกไปเป็นทางการละโลตัสก็ทำตัวใบประกาศมาละนะครับ ก็วันที่สิบ สิงหาคมนะครับเวลาประมาณ ห้างเปิดอะสิบโมงถึงประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับอยู่ในห้างทางโลตัสเขาก็ สนับสนุนสถานที่ให้ฟรีแล้วก็ที่พักให้ฟรีนะครับ เราก็จัดแสดงอาวุธไปจัดแสดงนะครับ อาจจะดูเป็นงานในห้างไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่า ทีมงานยังคุณภาพเหมือนเดิมนะครับก็นำทีมโดยอาจารย์หนึ่งปริญญานะครับ มีน้อยองค์ดำเบ้นมหานครนะครับแล้วก็มีเผ่าระยอง แน่ๆประมาณนี้นะครับแล้วก็กำลังรวบรวมคนอยู่แล้วก็มีอาจารย์วิธานเนาะ ครูใหญ่ของเรานะครับแล้วก็ผมเนาะเอโขไทยก็ไปช่วยกันทุกงานนะครับ งานนี้น่าจะ ประมาณสิบโต๊ะนะครับแล้วก็ตอนนี้มันมี ประมาณเจ็ดโต๊ะละที่ไปจัดแสดงเดี๋ยวอีกสามโต๊ะก็คงขอความร่วมมือ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับติดต่อเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็วันที่สิบนะครับงานแรก งานที่สองเนี่ย ก็คืองานชุมนุมศาสตราอุษาคเนย์เนาะ ครั้งที่สอง รอสอเท่าไหร่เนี่ยสอง เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ละ <laughs> สองสี่สี่ป่ะนะครับเดี๋ยวเขาว่ากันทางการอีกทีหนึ่งตื่นเช้ามากาแฟยังไม่เข้าเลือดเนาะก็คือจำง่ายๆว่างานชุมนุมศาสตราอุษาคเนย์ ครั้งที่สองนะครับ ปีนี้จัดใหญ่กว่าเดิมนะครับก็จะไปจัด เป็นเดือนตุลาคมเหมือนเดิมนะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิบสองเนาะมันเป็นวันหยุดยาว สิบเอ็ด สิบสองนี่คือเสาร์อาทิตย์จัดสองวันเลยนะครับ ก็ได้ได้รับเกียรติจากทางศูนย์ศิลปาชีพบางไทรเนาะที่อยุธยานี่แหละให้ไปใช้สถานที่แล้วก็จัดแสดงนะครับโดยที่ทางศูนย์เนี่ยเขาต้องการส่งเสริมงานที่ เป็นงาน เชิงศิลป์โบราณอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาก็หาคนที่ ทำช่างศิลป์เชิง เชิงโบราณอย่างงานดุลลายงานหลุบเงินหรืองานเหล็กเนี่ยไม่ได้ในในศูนย์ศิลปาชีพของเขาเนาะเพราะเขามีหน้าที่ส่งเสริมพวกนี้อยู่ละ ก็เลยเป็นความคิดที่ทาง ทางศูนย์เนี่ยเขาอยากให้เราไปทำเพื่อเป็นการขยายงานเนาะงานนี้ก็ถือว่า ค่อนข้าง มีจุดประสงค์ที่ดีมากนะครับก็เลยต้องอาจจะต้องจัดสองวันเนาะก็เป็นวันเสาร์วันหนึ่งแล้วก็วัน อาทิตย์วันหนึ่งมีผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้เหมือนเดิมมีร้านมีอะไรมา มาเปิดเนาะ ก็เป็นงานใหญ่ ประจำปี ก็ทำด้วยใจกันทุกคนนะครับก็ทีมงานเดิมนะครับก็เดี๋ยวถ้า มันใกล้ๆประชุมครั้งแรกแล้วอะไรเนี่ย ก็จะสื่อสารออกไปเนาะระดมพลอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ที่บุ๊กไว้ได้เลยครับวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ มีทุกอย่างเหมือนเดิม มีไข่ไข่ค้าค้านะครับมีสัตวุธโบราณ อุปกรณ์ประกอบทุกอย่างนะครับมาจัดแสดงแล้วก็ มีศาสตราวุธ มาให้เลือกซื้อเลือกหาเนาะเป็นเหมือนกับงานใหญ่ ประจำปีนะครับก็ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมนะครับเราจะประชาสัมพันธ์ไปอีกทีหนึ่งแต่งานแรกวันที่ สิบ สิงหานะครับเป็น ชุมนุมศาสตราสัญจรนะครับ ที่โลตัสแกงโอเค พูดไปเยอะแล้วหกนาทีแล้วเพราะวันนี้มีดาบเล่มเดียว <laughs> อยู่กรุงเทพ เพราะว่าดาบส่วนมากจะส่งไปที่บ้านที่สุโขทัยหมดนะครับก็เลยไม่มีอะไรรีวิวแต่วันนี้เล่มเดียวนี่ก็มี ของดีมารีวิวนะเป็นดาบที่หายากมากนะครับ เนี่ยเล่มนี้เลย อันนี้เจอที่สันกำแพงเชียงใหม่นะมองข้างนอกก็ ก็เฉยๆนะไม่มีอะไรก็เป็นเหมือนกับดาบเมือง เก่าเล่มหนึ่งทั่วไปนะครับ แต่ของดีอยู่ในฝักอ่า นี่ เห็นไหมดียังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ยดาบเล่มนี้ครับมันเป็นถ้าเห็นทรงอย่างนี้นะใบเรียวๆอย่างเงี้ยเราเรียกว่าแลวไตเนาะแลวไตหรือว่า ดาบ ไทยใหญ่ดาบเมืองหนองนี่แหละนะครับ เล่มนี้เจอที่สันกำแพงนะก็แปลก คนสมัยก่อนเนี่ยผมก็เคยฟังเขาเล่ามาสันกำแพงนี่เป็นคนที่น่าจะอพยพมาจากเชียงแสนส่วนมากเป็นคนลื้อนะ แต่ดาบกลายเป็นดาบเมืองหนอง ดาบไทยใหญ่ก็สมัยก่อนเขามีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเนาะหมายถึงว่าตั้งแต่โบราณแล้วมันก็จะมีกาดที่เขาทำดาบขายหรือ ไปสั่งดาบใกล้ๆกัน ฝั่งนู้นก็อยู่รวมๆกันนะครับบางทีก็มีการเคลื่อนย้ายของศาสตราวุธได้อยู่นะครับเรามาพูดถึงตัวอาวุธดีกว่า เล่มนี้มัน มัน rare item ยังไงเนาะถ้าเอาส่วนตัวผมนะแลวไตเนี่ย ที่ใบเรียวแบบเนี้ย ผมเพิ่งเจอปลายบัวส่วนตัวผมนะเท่าที่นึกออกนะ ส่วนมากผมเจอได้แต่ปลายหว้ายปลายใบข้าวประมาณนี้นะครับที่เป็นแลวไต แต่เล่มนี้เนี่ย เป็นปลายบัวดูนะครับ และเอกลักษณ์ของน้องดาบเมืองหนองเนี่ย ยังไงก็งามหงายเก่ายังไงก็งามหงายอยู่นะงามหงายเด้งๆเลยเดี๋ยวถอยหลังหน่อย <laughs> พอดีเป็น มานั่ง ทำ อี พี ในห้องทำงานเนาะ มันก็จะ ไม่ได้อุปกรณ์มาด้วยเลยเอา กล้องตั้งบนโต๊ะเลยนะครับเนี่ยมันเด้งๆอย่างนี้เลยนะ เนี่ยดู เทียบกับปากกานะคำว่าแลวเนาะ เนี่ย แทบจะเท่าปากกาเลย เล็กกว่าเหรียญบาทนะ ใบมันนะครับเนี่ยเท่านิ้วก้อยเลยเรียวมากเล่มนี้แต่ สันหนานะสันหนาเป็นสิบมิลเลยนี่ครับเนี่ย สันหนาประมาณเก้ามิลนั่นแหละถ้าเป็นดาบเมืองหนองประมาณ แปดเก้า มิลสิบมิลประมาณนี้มาตรฐานเนาะ เก้ามิลนะครับ ด้ามเล็กๆมีเสน่ห์นะดาบแบบนี้เนี่ย เขาจับจนเนี่ยเขาใช้เขาจับจนด้ามมันเห็นไหมดูสังเกตด้ามมันรีไปละนะครับเป็นคอรีไปเลย ท้ายก็ประมาณนี้นะครับ เอามาดูใบดาบ นี่นี่ยังไม่ได้ขัดนะคือยังเข้าโหมดขี้เกียจอยู่ไม่ใช่โหมดเหนื่อย <laughs> ขับรถเยอะ นี่เห็นไหม ปลายบัวแบบโดยธรรมชาติไม่ได้มีการแต่งเติมที่ใบเลยนะครับ เหล็กขัดออกมานี่โคตรสวย ใบเรียวมากนะครับ เนี่ยมันเป็นดาบ เขาเรียกอะไร มันเป็นดาบที่ออกแบบมาเหมาะมือมากอะเนาะ แล้วก็ ใบยี่สิบสองนิ้วยี่สิบสามนิ้วถือถือว่าเป็นดาบที่เหมาะในการใช้งานมากๆนะครับ ไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไปนะครับ คล่องแคล่ว ก็เล่มนี้ก็คงต้อง บูรณะเชิงอนุรักษ์เนาะเพราะว่าจะไปทำให้มันแข็งแรงไปฟันอะไรคงไม่ใช่แล้วล่ะ เพราะมันก็อายุเป็นร้อยเกินร้อยปีนะครับดูทรง <coughs> โทษครับ ขออภัย <coughs> ตั้งแต่ฉีดยาโควิดมาห้าเข็มเนี่ย เป็นภูมิแพ้เลยโดนฝุ่นโดนอะไรไม่ค่อยได้เลย นะครับ เนี่ยทรงใบมันสวยลงตัวมากเลยนะ เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ อี พี นี้เอามาให้ชมเล่มเดียวนะครับใครถูกใจก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับเนี่ย แลวไตเหมืองหนองปลายบัวสุดยอดดาบหายากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ มีอะไรก็ทักทายพูดคุยกันมาบางครั้งนะครับดาบธรรมดาชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยผมก็ชอบนะไม่ใช่ดาบชาวบ้านจริงๆมันไม่ใช่ชาวดาบเขาเรียกอะไรมันเป็นทั้งดาบชาวบ้านเป็นทั้งดาบรบดาบอะไรสมัยก่อนครับเราคือชาวบ้านกับทหารมันก็ แยกกันไม่ได้เนาะเพราะว่าส่วนมากตอนเขาเป็นรบอะเราไม่ได้บรรจุทหารเป็นหมื่นนายนะแล้วก็เกณฑ์คนเกณฑ์ไพ่อะไรไปรบใครมีดาบมีอะไรก็ถือไปรบณจุดนั้นมันก็จากดาบที่ชาวบ้านถือก็เป็นดาบทหารเนาะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ แลวไตเล่มนี้สวยมากอ่ะเดี๋ยวมีมีเล่มหนึ่งอันนี้แบ่งปันอยู่ นะครับ อันนี้เป็นดาบสวยนะใคร ใครดูจากรูปอาจจะจะมองไม่ออกเป็นดาบลื้อเนี่ยด้ามอย่างใหญ่เลยดาบลื้อจะด้ามใหญ่เนี่ยหวาย หวายสีโคตรสวยเลยนะครับเนี่ยมีผมมีบูรณะท้ายไปแค่ สองวงเนาะนี่เขาฝากขายไม่ใช่ผมหรอก ท้ายสองวงนะครับแล้วก็ อันนี้หวายเดิมนะเนี่ยหวายเดิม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 เนาะมีหวายปลายที่หายไปนะครับบูรณะอันนี้เขาบูรณะไม่ให้เสร็จแล้ว แบ่งปันราคาเบาๆเลยครับเนี่ยเล่มนี้แข็งแรงแล้ว ติดรถติดลา ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ใบใหญ่นะ สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว เป็นดาบลื้อนะครับเนี่ยลื้อด้าม โอ้ยโทษทีนะครับโดนฝุ่นฝุ่นจากอันนี้แหละเชือก เชือกอันนี้เมื่อกี้มันมีเชือกอันนี้ เนาะเชือกนี้พวกนี้ต้องระวังฝุ่นมันฝุ่นเล็กๆมันทำให้เราแพ้ได้นะครับเนี่ย ผมเป็นน่าจะเป็นภูมิแพ้นะ ด้ามใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย ใบสวย ใบกิ๊บเลยนะครับเนี่ย สวยดีเล่มนี้ครับเนี่ย ผมบอกดาบสวยนะใคร สนใจก็ลองทักทายกันมาได้นะครับเนี่ย ราคานี้นานๆ ไม่มีหลุดมาแล้วนะครับ โอเคสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ